สวัสดีค่ะ สำหรับกลุ่มที่ สี่ ในวันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพที่มีผู้ช่วยเพิ่มอีกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน คือการช่วยฟื้นคืนชีพนั้นมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อช่วยให้ผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจกลับมาทำงานของหัวใจได้อีกครั้งหลังจากหัวใจหยุดเต้น ข้อบ่งชี้ เมื่อพบผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจแต่ชีพจรยังเต้นอยู่ใน สองถึงสาม นาทีให้ช่วยผายปอดทันที แต่ถ้าพบผู้ป่วยที่มีภาวะหยุดหายใจและชีพจรหยุดเต้น เราจะช่วยผู้ป่วยโดยการนวดหัวใจและผายปอดโดยไปพร้อมๆกันกับผู้ช่วยอีกหนึ่งคน การทำเช่นนี้จะทำในระยะเวลาภายใน สี่ นาทีหลังจากหัวใจหยุดเต้น เพื่อป้องกันภาวะสมองขาดออกซิเจนอย่างถาวร ซึ่งในการที่เราจะช่วยผู้ป่วยเราจะใช้เทคนิคโดย A คือ Clear Airway คือการเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง B คือ Breathing คือการช่วยหายใจ C Circulation คือการไหลเวียนของเลือด ซึ่งการทำงานเช่นนี้เราจะได้พบกับการช่วยหายใจเป็นขั้นตอนดังนี้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราพบพบผู้ป่วยในขณะที่นอนหมดสติอยู่ หรือหมดสติอยู่ ในสถานการณ์ต่างๆนะคะ อันดับแรกเราจะเรียกผู้ป่วยเพื่อประเมินดูความรู้สึกตัวของผู้ป่วยนะคะ คุณคะ คุณ คุณคะ คุณ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยไม่ไม่รู้สึกตัว เราจะประเมินการหายใจโดยใช้เทคนิค Look Listen and Feel นะคะ โดยจะทำโดยจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ Look คือการมองดูการกระเพื่อมของของหน้าอกนะคะ การกระเพื่อมของทรวงอก Listen คือการฟังเสียงเสียงของการหายใจนะคะส่วน Feel นะคะ จะเป็นจะเป็นการรับสัมผัสความรู้สึกของลมที่มากระทบแก้มของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีในสามสิ่งนี้เราจะประเมินขั้นต่อไปคือ จับที่จับที่ carotid artery นะคะ จับชีพจร เมื่อเมื่อเราไม่เมื่อเราไม่พบชีพจรเราจะเรียกให้ผู้ที่อยู่อยู่แถวนี้ มาหรือการเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะคะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติอยู่ทางนี้ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ คนหมดสติอยู่ทางนี้ค่ะ ในขณะที่รอผู้ช่วยมานะคะ เราก็จะถอดเสื้อของของผู้ป่วยออกนะคะ จะให้ผู้ป่วยนอนในท่า dorsal position หงายราบบนพื้นแข็งนะคะ จากนั้นก็จะเคลียร์ airway นะคะ โดยขั้นเคลียร์ airway นะคะ โดยใช้เทคนิค โดยใช้เทคนิค hand hand to shield lips นะคะ กดกดบริเวณหน้าผากแล้วก็เชยคางขึ้นนะคะ จากนั้นสังเกตดูว่าบริเวณปากของผู้ป่วยมีอะไรค้างอยู่ข้างในหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่มีการหักของกระดูกขากรรไกรหรือ หรือกระดูกท้ายทอยนะคะ กระดูกไขสันหลังนะคะ เราจะใช้เทคนิคคือ Jaw Maneuver นะคะ คือการนำนิ้วหัวแม่มือนะคะ จับบริเวณมุมปากแล้ว แล้วทีนี้ดึงกระดูกขากรรไกรขึ้นนะคะ จากนั้น จากนั้น เมื่อ จากนั้น ดูว่า เมื่อผู้ป่วยมาถึงนะคะ เราจะ เราจะวัด เราจะใช้นิ้วสอง สองนิ้วมือนะคะ วัดจากกระดูกชายโครงถึงกระดูก xiphoid process สอง สองนิ้วมือแล้วใช้สันนะคะจากนั้น
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
กดลงไปนะคะ คุณช่วยผายปอดนะคะ ดิฉันเคลียร์ airway เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วส่วนดิฉันจะนวดหัวใจนะคะ ผู้ช่วยจะเป่า เป่าลมเข้าปอดสองครั้งนะคะ จากนั้น ผู้นวดหัวใจก็จะนวดโดยการนับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า แล้วผู้ช่วยก็จะเป่าลมเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า ทำอย่างนี้อยู่ในสี่นาทีนะคะ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้า
หลังจากการช่วยฟื้นคืนชีพ ผู้ป่วยหายใจได้ด้วยตนเอง ชีพจรของผู้ป่วยเต้น เราจะจัดท่าให้ผู้ป่วย นอนในท่าตะแคงซ้าย แต่ถ้าเกิดว่าชีพจรและการหายใจของผู้ป่วยยังไม่กลับมา เราจะทำจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง และหลังจากที่ความช่วยเหลือมาถึง เราจะส่งผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลทันที เห็นไหมคะ การช่วยเหลือ การช่วยฟื้นคืนชีพของผู้ป่วยไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างถูกวิธี และตามขั้นตอนก็จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในวันนี้กลุ่มของดิฉันขอขอบคุณค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ